Sorry ass D J.
โย่ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนบังเอียดก็เข้ามาอยู่ในป่านะทุกคนซึ่งบังเอียดก็ ชอบมากนะครับสำหรับการเดินป่านะครับแล้วก็แถวๆบ้านบังเอียดก็มีจะมีป่า คล้ายๆกับป่าพื้นที่ราบลุ่มนะครับไม่ใช่เป็นเขานะครับถ้าเป็นเขาก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวบังเอียดจะค่อยเดินให้แต่วันนี้บังเอียดจะมาเดินสำรวจป่าราบลุ่มดิบชื้นลุ่มราบราบพื้นที่ราบนะครับผมมันเป็นคล้ายๆกับป่าแบบเชิงแบบ เป็นป่าแบบดิบชื้นที่มีแบบ ผลไม้ป่านานาชนิดนะครับผมแล้วก็อาจจะมีสัตว์นะครับอย่างเช่นหมูดินนะครับ พังพอนหมูสังนะครับผม แต่เสือนี่มันยังไม่แน่ใจนะครับทุกคน แล้วก็ฟังจากเสียงแล้วก็ แถวๆนี้ก็มีการก่อสร้างอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่ไกลจากแบบ คือหมู่บ้านเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นพื้นป่าแบบ ของแบบ ของใครก็ไม่รู้แหละแต่บังเอียดก็มาเดินแล้วทุกคนโอเคฉะนั้นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวบังเอียดพาน้องๆเดินสำรวจป่าว่าในป่าแห่งนี้มีแบบผลไม้หรือว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างวันนี้บังเอียดมาตัวเปล่าเลยทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าบังเอียดจะพกอาวุธด้วยเพราะว่าคลิปนี้แบบมาแบบ test ก่อน test ว่าจะมีคนดูไหมนะครับแต่บอกเลยว่าเราอยู่ในป่านี้เราไม่อดแน่นอนนะครับถ้าเราหาผลไม้เป็นเดี๋ยวบังเอียดจะพาน้องๆไปหาผลไม้ฉะนั้นกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจบังเอียดด้วย โอเค อ่านี่ทุกคน ตอนนี้บังเอียดก็อยู่กับนี่ทุกคนบังเอียดพาน้องๆดูมา มามามาดูใกล้ๆ นี่ทุกคน นี่ก็อยู่กับผลไม้ชนิดแรก มันก็จะอยู่เยอะมากเดี๋ยวเห็นได้ดูแป๊บนึง เงียบขออนุญาตเก็บขากล้องก่อนวันนี้มาเงียบมาคนเดียวทุกคน เข้าป่าเราต้องเข้าคนเดียวนะครับเราจะได้ตึงๆหน่อย โอเคเฮ้ยทุกคนตอนนี้มึงเงียบได้ยินเสียงคนเดิน คนเดินเท้ามาคลึกคลักคลึกคลักฟังเสียงดูทุกคนฟังเสียงดู นั่น โอ้ เงียบไปแล้วทุกคนเมื่อกี้เงียบได้ยินเสียงแล้วนะทุกคน และตอนนี้เงียบก็เจอลูกโททุกคน บ้านน้องๆเรียกอะไรกันนี่นี่ทุกคน นี่ทุกคน ถ้าเราเข้าป่าเราก็เจอลูกไอ้นี้ทุกคนนี่ ลูกโทเดี๋ยวมันจะกินให้น้องๆดู อือหือนี่ทุกคน อือหือ นี่ได้ดูเนี่ยเนี่ยข้างใน โอ้เยอะแค่ไหนทุกคนเนี่ย เนี่ย เนี่ยข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน มีเม็ดนะครับกินหน่อย อือหืออร่อยมากเลยเนี่ย ถ้าเราไม่มีอะไรกินเราก็ อาศัยกินลูกโทไปก่อน เราจะเอาไปชีวิตเราได้อือหือ มันมีรสชาติแบบว่า ยังไงอะ หวานรอยขมปีเกี๊ยวอือ เฮ้ยเสียงใครทุกคนเมื่อกี้ ได้ยินเสียงคนนะทุกคน ไม่รู้แหละทุกคนตอนนี้เราก็ต้อง เดินไปหาตำรวจต่อ หาเนี่ยเจออีกหน่วยทุกคน นี่ ดำปีนี่มันนี่กินหน่อยทุกคน อืม ไป มันเห็นจะไม่เข้าลึกนะทุกคนเพราะวันนี้มันเห็นไม่ติดอาวุธมานะครับ เราต้อง save ตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวไปหาผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีเยอะแถว แถวๆนี้แหละ ต้อง test ตัวอ๋อนี่มันเดินเดินก่อนทุกคน เดิน test ก่อนอันนี้สุกไม่ดีนะทุกคน นี่สุกไม่ดีอยากกิน อยากกินแต่อยากกินเฉย โอ้โหเยอะมากทุกคนอือหือ อือหือให้ตายเถอะนู่ นู่นู่นู่อือหือยังไม่ขอเก็บกินก่อนนะแต่ถ้ามันไม่กินเยอะๆเดี๋ยวคืนนี้มันไม่มีที่นอนนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวอีอ๋อทุกคนมีเสียงใครเหล่านู้ เดี๋ยวมันจะมีแบบถ้าทุกคนเข้าใจไหมว่าถ้าเราแบบ ไม่กินไว้เยอะๆเดี๋ยวเราอาจจะไม่มีพลังด้วยแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสร้างที่พักให้น้องๆดูด้วย ว่าพักยังไงได้บ้าง ไปทุกคน ไป เดินเดินเดินไปต่อไปต่อ เดี๋ยววันนี้เรามีตากล้องด้วยทุกคนเดี๋ยวพาตากล้องกัน ยังไงขอกินเลยนะโรยนะทุกคนลูกโต บางวันกินกันเลย ลูกโต อือหือ อือหือกระลักกระเอหมดเบอร์ โรยเองทุกคนเลย อือดำปีเลย อือหือ อือหือโรย มาทุกคนมา ยังไงจะพาน้องๆมาดูอีก ผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่แบบบางบ้านก็ไม่มีแล้วนะทุกคน เจอแล้วยังเมื่อวานต้นมัน น้องๆจะรู้จักไหมอ่ะ ต้น บ้านมังเงียดเรียกว่าโอ้ทุกคนมังเงียดเจอรังผึ้งตอนนี้ นี่คนดูมังเงียด อยู่ใกล้มันได้เลยทุกคนมันไม่ใช่เลยนะทุกคนรังผึ้งนี้บอกเลย อือหือดูทุกคน อือหือ ผึ้งทำทุกคนไม่ใช่รังผึ้งสวย มาทุกคน อ๋อรังมดเหรอไม่ใช่รังผึ้งเหรอ อ๋อเมื่อวาน อ่าทุกคน ตอนนี้มันไงก็
แต่ก็วิ่งไม่ทันเนี่ย
อะไรนะ
แต่ก็
นี่ทุกคนเจออีกแล้วเยอะ อือหือแซกๆเลย มันเห็นไม่คิดเลยว่าป่าป่าแถวนี้จะอุดมสมบูรณ์มากเลยทุกคน เราไม่อดตายแน่ถ้าเราติดอยู่ในป่าแถวนี้เพราะว่าเราแอบหลบบ้านได้ นะครับหลบบ้านไปกินข้าวแล้วเพราะเราอยู่ไม่ไกล อ่ะอย่านั่งไออดอยู่ใช่อ่ะ อือหือร้อย จะพุงแน่เลยถ้ากินหนักๆไม่แนะนำ แต่โรยหนักบางวันเลย รู้หมดเลย
บ่มาอ่ะ
ต้องมาตามมาเดี๋ยว นี่คน ร้อยนะอืม บ้านน้องๆเนี่ยรู้อะไรนี่ ต้นมันเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ต้นมัน คุณร้อย ฝนตกแน่นอนเหรอ เนี่ยขอกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวบางอย่างจะพาไปหาอีกนิดหนึ่ง มา กินเหมือนคนตายอยากนะพี่ มันก็ไม่เป็นพบแบบนี้นะ ร้อย อืม เมื่อวานสำรวจอะไรที่ยังเนาะยังต้นไหม หญ้าเหยยังลูกไหม หืม มีไหม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปสำรวจลูกหญ้าเหยละไป พอพออยากกินนะลูกโทษเดี๋ยวจะพุงทุกคน มา เอางานไปกล้องดิ มาเงินตามมา ไปมา แต่ผมเห็นคร่าวๆแล้วว่ามันยังซากมันมาทุกคน
ใครมาเนี่ย
ไม่รู้ นี่ทุกคนซากมันมังวานมา ไปน้องๆมาดูซากก่อนเนี่ย นี่คน นี่เป็นซากอันที่แบบยังไม่สุกทีนะ ในก้อนนี่เม็ดมัน ในก้อนนี้อาจจะเป็นเยื่อมันทุกคน อันนี้คือใช้ได้แล้วแต่ว่ามันหล่นแล้วก็เน่าไปแล้ว ฮ่าทุกคนตอนนี้มันเจอกับเห็ดเห็ดมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เห็ดอะไรไม่รู้ทุกคน นี่ งอนเห็ดอะไรนี่ อืมน้องๆรู้จักไหมเห็ดนี่ฮะ
เห็ดปลาเห็ดปลา
อ๋อมึงว่าเห็ดป่า
เห็ดอะไรไม่รู้
มึงเห็ดอะไรช่วงว่าเดี๋ยวกินได้ไหมมึงเห็ดเทสอะไรก่อนนะ
เฮ้ยอยากกินมะม่วงมึงเหยียด
โอเคมึงเห็ดจะไม่กินทุกคนเดี๋ยวมึงเห็ดจะ ดูก่อนว่ามันยอดนะมึงวัน มาส่งยอดให้น้องๆเลย มันจะขึ้นต้นไม้ เพื่อเช็ค
บางอย่างจะเป็นลิงได้หรอ
มันเพื่อเช็คผลไม้น้องๆดูว่า จะมีไหมทุกคน แต่ว่ารองเท้ามันมึงเห็นแนะนำอย่าใส่ขึ้นมา เพราะมันลื่นแล้วก็ล่ม เดี๋ยวมันต้องหาได้ครับลูก เพื่อให้น้องๆดูเป็นแบบอย่างหรือตัวอย่างนะทุกคน เดี๋ยววันมันเห็นขอแรกขอแรกก่อน โอ้โหบังวันโอ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อน
เล
อืม บังวันว่ามีไหมอ่ะ
เลินหมดแล้วมีอะไรมันเลินหมดเลย
มันเนอะ สักหน่วยต่ะ
จะหน่อยหาเรื่องเนี่ย
พระเลยนะ ต้นเอิญนะ
ไม่รู้อะไรมึง
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่าบางเหยียดพยายามเต็มที่แล้ว โอเคน่าจะไม่มี มีแต่เม็ดมันที่อ่อนเลย โอเค
กูมีเสร็จ
ไม่มีทุกคน ฉะนั้นคลิปนี้น้องก็อดที่จะได้เลยมันนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ช่องบังเอียดมันไร้สาระเอาแล้วทุกคน แต่ว่าถ้าน้องๆอยากดูฉบับเต็ม เดี๋ยวบังเอียดจะทิ้งช่องไว้ให้ บังเอียดจะทำช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ น้องๆก็ไปติดตามได้ช่องบังเอียดภาษาอังกฤษนะครับบังเอียดจะ เข้าป่าเลยช่องนั้นก่อนหน้านี้บังเอียดก็ลงคลิปว่าเหมือนกันแหละ เดี๋ยวบังเอียดจะแปะช่องนั้นไว้ให้ เข้าป่าสร้างที่พัก ขัดห้างนะครับผม ล่า ล่าอะไรไม่รู้โอเคฉะนั้นคลิปนี้
ล่าสัตว์
อุ้ยมงวานเก่ง
ไอ้เรา
เก่งเก่ง
คิงไงเราเนี่ย
นี่ คนเราเจอแล้วทุกคน นี่ทุกคน
เอ้ยมึงเนี่ย
ลายเคงสวยจากนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีมาก ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์เกมลง subscribe และพบกับผมบังเอียดได้ไหมในพี่น้องเลยพี่ก่อน สวัสดีครับ